สวัสดีครับวันนี้ผมกับทานเอนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเผ่า Sky V4 กันนะครับ อย่างแรกเราต้องไปเก็บเกรดกันก่อนนะครับ ถ้าเกรดของเราเต็มแล้ว ให้เรากดไว้นะครับ ถ้าในคอมถ้าในโทรศัพท์ให้กด awake ก็ได้นะครับ นี่ครับท่าแปลงร่าง นี่คือท่ายืนนะครับ ทักษะของมันนะครับ ก็จะมีแบบ บินนะครับ ถ้าในคอมก็กด spacebar กระโดดค้างแล้วกดค้างนะครับ มันจะเป็นการบิน แล้วก็อีกทักษะหนึ่งนะครับ ก็คือการกดหัวนะครับ จะทำ damage ใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็ทำให้ภาพ เป็นสีขาวดำนะครับ แล้วก็จะติด stun ด้วย แบบนี้นะครับ damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับจุ๊บ